สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เรามากันที่สนามแม่กวง หรือสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับ บ้านของ LAMPHUN WARRIORS เล่นกับ BG เป็นเกมนัดที่ 20 ของฤดูกาลนะครับ ผู้สินคุณสาชุกรเป่าเริ่มเกมนะครับ เป็น BG ในเสื้อสีน้ำเงินเขี่ยเริ่มก่อน ส่วนเจ้าถิ่นในชุดขาวครับ มาดูครับ 90 นาทีหลังจากนี้ BG ที่เขี่ยก่อนใช้บอลยาวๆ หรือว่าเปิดออกข้างไปนู่นเลยครับ จะให้กับอิกซาน สัญญาณเตะมุมแล้วครับ พิธิวัฒน์เล่นลูกสูตรมาได้ยิง โอ้โหซ้ายในนั้นของชนาธิปบอลข้ามคานนิดเดียวครับ
โอกาสยิงของชนาธิปสงกระสินนะครับ ได้โอกาสเข้าชาร์จตรงนี้แต่บอลแรงเกินไปครับ บอลเลียดมาถึงชนาธิปตรงกลางครับก็พยายามจะยิงให้หนีกำแพงอะครับ ตั้งใจจะยิงให้เสยใต้คานครับแต่สุดท้ายแรงเกินไปครับลูกยิงของชนาธิปครับโอกาสแรกของเขาด้วยแหละครับ
ชนภัทร ตักมาตรงกลางกฤษดาเอาเสียบอลไปครับ เนเกบ้าเล่นชิงกันแล้วออกทางขวาโล่งๆเลยครับ เป็นอนันต์ครับไปอยู่ทางขวาในกรอบเขตโทษมีอยู่ 3-4 คนอนันต์เปิดเลียดมาแล้วเนเกบ้ายิง 1-0 ครับลำพูนขึ้นนำครับนาทีที่ 20 จากเนเกบ้า
เอาละครับเจ้าถิ่นขึ้นนำก่อนเลยครับเนเกบ้าครับมาเจอทีเด็ดของเขาแหละครับ1-0เลยครับเจ้าถิ่นนี้ได้เฮกันลั่นเลย เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะ speed ขึ้นมานะครับ speed ขึ้นมาแบบโล่งๆเลยครับโดยมีเนเกบ้าที่เติมขึ้นมาก่อนจะเข้าช่องแล้วเนเกบ้ายิงลูกนี้ เข้าไปครับ1-0คือถ้า ดูจากสายตาลูกนี้ไม่น่ามีปัญหาแต่ว่ารอดูว่าถ้ายืนยันตรงเขี่ยลูกก็จะ 100% นะครับ1-0ครับ เนี่ยเนเกบ้าครับก็ทำประตูที่2หลังจากย้ายมาอยู่กับลำพูนได้สำเร็จนะครับ กลางสัปดาห์ที่ไม่ได้ลงนะครับเนเกบ้า ยังฟิตแบบ 100% แต่เดินทางไปประจวบด้วยนะครับ
เข้ากลางมาเคโคเนน แทงตรงกลางเนเกบ้า ชัยวัฒน์แทงตามช่องตรงนี้ตาอัววัดสปีดกับอิราฟานตาอัวอ้าวถึงบอลก่อนแล้วจิ้มอีกทีนึงโอ้โหกิติพงษ์ยังออกมาเร็วครับ โอ้นึกว่าอิราฟานจะถึงบอลก่อนแล้วครับโดนแซงต่อหน้าเลย
เวลากล้องจับไปผู้ตัดสินเราเองเราก็ตกใจนะบางที
ครับ
ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า
เตะมุมคราวนี้เป็นสารัตเปิดเสาแรกได้ตวัดยิงแล้วยิงอีกทีโหนนเซฟมงเคลียร์มาเอาแล้วครับยังได้อยู่ตรงนี้เซดินมงกดลงพื้นแต่น้ำหนักไม่ได้ครับเข้ามือของนนท์
นี่ก็ใกล้เคียงสุดๆแล้วนะครับที่จะได้ประตูในครึ่งแรกครับของทาง BG ปทุมยูไนเต็ดครับ ยังเซฟได้ครับเดี๋ยวมาดูอีกครั้งนึงครับลูกยิงลูกนี้ของรุชย่านะครับ ยิงจังหวะนี้ก็ยังปัดได้ครับ โอ้โห นนท์ก็ยังยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับ
บอลสวนกลับของลำพูนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ายังขึ้นมาน้อยกว่าให้โมเมดออสมันคืนตาอัวเนเกบ้า บอลปล่อยมาถึงทศพรเอาละครับทศพรมองในกรอบมี4คนได้เปิดแล้วไขว้มาตรงนี้อัครพงศ์ถึงบอลแล้วรวบล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรยังได้อยู่ยังไม่ออกตาอัวยิงเปิดจ่ายมาแล้วก็เป็นอนันต์ครับโอ้โหโล่งๆเลย2-0ครับลำพูนอนันต์ยอดสังวานครับ ที่เรียนไปว่าเช็คช็อตแรกก่อนก็คือ ทางเนี่ยครับ มาดูว่าเช็คจังหวะไหนครับช็อตแรกคือจังหวะของกิติพงศ์เป็นการรวบขาอัครพงศ์ก่อนหรือไม่แล้วช็อต2ก็คือถ้าไม่มีการรวบเนี่ยบอลโดนแขนอัครพงศ์หรือเปล่านะครับ เขา
ต้องดูเป็นภาพเคลื่อนไหวครับคือโอ้โหใหญ่แบบนี้ รอดยากเหมือนกันครับ
ครับ
ถ้าโดนแบบนี้ เพราะว่า <laughs> อันนี้ค่อนข้างชัดเจน
โอ้ ครับ
พอหลังจากดูภาพช้า คือบอลมือของอัครพงศ์มันมีส่วนในการเปลี่ยนทิศทางบอลด้วยนะครับในจังหวะนี้
ไม่ได้ครับจับแฮนด์บอลก่อนครับ
ก็ตามคาดการณ์นะครับ
นึกว่าจะมาชิลที่เหนือ <laughs> โอ้เจอเกมวันนี้ไปนี่ก็ทำงานหนักอยู่เหมือนกันครับแล้วยิ่งเจอเสียงเชียร์ของแฟนบอลเจ้าถิ่นด้วย มากันเต็มความจุครับเอาละครับขึ้นมาตรงนี้โอ้โหจ่ายเผื่อ เยอะเกินแล้วเผื่อให้ใครไม่เผื่อครับเผื่อพิธิวัฒน์ ก็เป่านกหวีดยาวจบครึ่งแรกเลยครับผู้ตัดสินเป็นเจ้าถิ่นลำพูนวอริเออร์นะครับที่ขึ้นนำ BG ปทุมอยู่ 1-0 นะครับ ฝั่งลำพูนเองไม่น่าจะมีการเปลี่ยนตัวครับเพราะว่า 11 คนในครึ่งแรกว่าเล่นดีมากๆ ดูครึ่งหลังกันต่อครับ เป็นลำพูนในชุดสีขาวที่ได้เคลียร์บ้างครับ
ยิง2เกมติดนะครับ
ตวัดขึ้นหน้ามาครับ ยังอยู่ในแดน อัครพงษ์ให้อนันต์เอาปั๊มบอลเอาชนะมาได้ขึ้นมาตรงนี้แล้วลองยิงไกลจากแดนของตัวเองโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับแม่น้ำหนักเท้าของอนันต์ ชินภัทร ทุ่มไปที่ว่างให้พิธิวัฒน์ตวัดมาตรงนี้ถึงอีสานพลิกแล้วซ้ายโอ้โหกดไม่ลงครับแม่อุตส่าห์เอาชนะอาลีซิโซโก้ได้แล้วครับแต่ยิงลูกนี้ข้ามคาน
ก็ถือว่าวันนี้อาลีซิโซโก้ประกบผู้เล่นของ BG ได้สนิทเลยนะครับมีจังหวะนี้นะครับอิกซาน พลิกแล้วได้มุมยิงแล้วครับ แต่ยังน่าเสียดายที่ลูกยิงลูกนี้ของอิกซานเนี่ยมันแรงเกินไปครับทำให้ยังไม่เป็นประตูตีเสมอครับอิกซานฟันดี้
สิทธิ์ให้สัญญาณนะครับ ฟรีคิกของทาง BG สารัต ตักมาเซดินปงสวนย้อนกลับไปตรงนี้บอลมันลอยกลางอากาศนานครับ เข้ามือของนนท์แล้วก็ได้ฟาวล์ด้วย มีอาลีซิโซโก้ที่น่าจะเป็นเป้าหมายหลัก ออสมันครับ เปิดมาแถวจุดโทษแล้วยังเคลียร์ได้เอายังได้อยู่ทศพลยิงซ้ายแล้วมาซ้ำโอ้โหถึงจนได้ครับอาลีซิโซโก้สอดมาจากแถว2ครับแล้วก็ยัดลูกนี้เข้าไป 2-0 ลำพูนออกนำครับ
แล้วก็กลายเป็นประตูที่2ครับของอาลีซิโซโก้ครับเทไปก่อน ถ้า ลูกนี้นี่ จังหวะขึ้นนี่ไม่ล้ำแล้วแบบนี้นี่เหลือๆเลยครับ
โอ้โห
แลบมา
อภิสิทธิ์โสรดาไม่เห็นข้างหลังครับ
ครับ
โอ้แล้วโล่งๆเลยครับซิโซโก้ยืนอยู่คนเดียว ยิงไม่ดีแล้วครับทศพลแต่กลายเป็นดีครับ
ครับ เข้าทางของซิโซโก้เลยครับคือตอนแรกก็เหมือนจะออกแล้วครับ ซิโซโก้นี่ปฏิกิริยายังไวครับ
คืออภิสิทธิ์ก็เช็คแล้วครับว่าไม่มีอะไรครับ ยกมือว่า สบายๆครับ แต่ซิโซโก้ สารัตครับลูกเตะมุมเปิดบอลย้อนคืนกลับมาแล้วตีลังกายิงตรงนี้โอ้โหยังติดครับ โดนไม่เต็มเท่าไหร่แล้วเคลียร์มาเหมือนจะดีด้วยแต่ว่ายังมีอภิสิทธิ์ครับ อภิสิทธิ์คืนให้กิตติพงศ์
อีกครั้งหนึ่งดูอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องดูว่า ผู้ตัดสินจะ VAR จะมีย้อนหลังมาไหมครับแต่ก็ไม่น่ามีครับ
คือมีโอกาสได้ประตูจากลูกเตะมุมก่อนหน้านี้ครับในครึ่งแรกแต่หลังจากนั้นนี่ก็เปิดมาติดไปตลอด สารัตยัดมาตรงนี้โอ้โหได้โฉบมงเหมือนจะไม่โดนใครเลยครับ ขึ้นไป2คนตรงนั้น อภิสิทธิ์มงกลับเข้าไปในกรอบเขตโทษไปถึงไรฮันจวดพลิกหนีสวยครับแล้วสุดเส้นหลังเปิดกลับมาก็ติดอยู่ที่ซิโซโก้เตะทิ้งไปข้างหน้าโอ้ไม่มีใครครับสันติภาพดักได้แล้วซ้ายลองยิงตรงนี้โอ้โห บอลจะเสียบเสาอยู่แล้วครับนนท์เซฟอีกแล้ว
นี่ใกล้เคียงสุดๆเหมือนกันครับลูกนี้ของสันติภาพครับ ได้โอกาสแล้วช่องตรงกลางเปิดนะครับบอลโค้งยังดีที่นนท์เนี่ยพุ่งปัดได้ครับ คือวิถีนี่โค้งกำลังจะมุดเข้าเลยครับ ยังดีที่นนท์ยังไวแล้วเหลี่ยมตรงนั้นของนนท์นี่ไม่โดนใครบังนะครับ
มองประวินมองวินยังไม่คลายบอลย้อนคืนที่นนท์ เตะขึ้นหน้ามาเลย เซดีนอย่างตามมาเล่นต่อแล้วเสียบอลนายผู้สินไม่ได้ว่าอะไรด้วยเอาละครับเนเกบาให้ที่ว่างกับทางตาอัวถึงบอลก่อนโอ้โหแต่ว่าไม่โดนบอลครับผู้ชมตรงนี้ของทางตาอัวกลายเป็นว่ากิติพงศ์ออกมาเร็ว ดอนสวนกลับของทางลำพูน มองแล้วเปลี่ยนไปทางซ้ายถึงหม่องวินแล้วมองตั้งคืนมาอัครพงศ์ประตูที่7ของเขาในฤดูกาลนี้ไม่ได้ครับโอ้โห ติดเซฟของกิติพงศ์มูดาวเชือกครับ อู้ในบอลสวนกลับของลำพูนขึ้นมาแต่ทีนี้ได้ลุ้นตลอด แล้วให้ตรงนี้เกือบสั้นไปโอ้โหชัยวัฒน์สะใจครับ โอ้ไม่มีครับไม่มีประตูครับทางอัครพงศ์ในเกมวันนี้
แต่ก็ใกล้เคียงมากๆเลยครับกับการที่เขาจะได้ประตูที่7ครับนี่คือดาวซันโวสูงสุดของลำพูนตอนนี้แหละครับ ยังติดทางกิติพงษ์เลยครับ มาเซฟด้วยอกได้สำเร็จครับ
ชวัฒน์ ลำเลียงค่อยๆลำเลียงขึ้นมาครับ BG แล้วผู้ตัดสินครับคุณสัตย์ชุกรแสนจูบอลวิทยาหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นเจ้าถิ่นลำพูนวอริเออร์ที่เปิดบ้านเอาชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดไปได้2-0นะครับ
ก็ถือว่าเป็น ชัยชนะของลำพูนวอริเออร์ซึ่งปีนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับในช่วงต้นเลก ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่สามารถลำพูนอาจจะสามารถจบอันดับเลขตัวเดียวได้แบบสบายๆแล้ว